ชั่วโมงสยอง ทรีดี ตอนที่ยี่สิบ วิญญาณอาม่า ที่โรงพยาบาลเล็กๆแห่งหนึ่ง ย่านชานเมือง บรรยากาศนั้นเหมือนดังเช่นทุกวัน คนไข้ต่างทยอยมาที่โรงพยาบาล ในจำนวนไม่เยอะมาก และไม่นานมานี้ มีหมอคนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาประจำได้ไม่นาน สวัสดีครับลุง วันนี้มาหาหมอเรื่องอะไรเหรอครับ ลุงเป็นเกานะจ๊ะ ช่วงนี้เป็นหนักมาก ทำกิจกรรมกับภรรยาแทบไม่ได้เลย <laughs> ช่วยลุงหน่อยนะหมอ อ๋อครับ เป็นเกานะครับ เดี๋ยวหมอจะจัดยาให้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้หมออยากให้ลดกิจกรรมอย่างว่าลงหน่อยนะครับ กันอาการกำเริบนะครับ โอ้ แบบนั้นก็แย่เลยสิหมอ สวัสดีครับคุณยาย วันนี้มาหาหมอเรื่องอะไรเหรอครับ
อ๋อ พอดีเมื่อวานท้องเสียนะจ้า แต่ว่าคุณตาทำยาสมุนไพรให้ยายกิน แล้วก็หาย วันนี้ก็เลยลองมาโรงพยาบาลดูนะจ้า
อ๋อ ครับ แล้ววันนี้มีอาการอะไรไหมครับยาย
ไม่มีแล้วจ้า หายท้องเสียแล้ว หลังจากกินยาที่คุณตาทำให้ ยายก็หายเลย
อ๋อ เหรอครับ แล้ววันนี้ที่มาหาหมอ อยากให้หมอช่วยอะไรหรือเปล่าครับ
เออ นั่นสิ ยายหายแล้ว ก็คงไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ แค่อยากลองมาหาหมอดูนะจ๊ะ
อ๋อ <laughs> ครับ เข้าใจแล้วครับ เฮ้ย หมอคนใหม่ต้องตรวจคนไข้ทั้งวัน ก็มีอาการเมื่อยล้าบ้าง แต่ก็ต้องทำหน้าที่ต่อไป และแล้วก็มาถึงคนไข้คิวสุดท้าย อ้าว สวัสดีครับอาม่า มีอะไรถึงมาหาหมอวันนี้ครับ
หมอคนก่อนเขาไม่อยู่แล้วเหรอ
อ๋อ หมอคนก่อนเขาย้ายไปแล้วครับ ผมเป็นหมอคนใหม่เพิ่งย้ายมาที่นี่ ต่อจากนี้อาม่าจะได้เจอแต่ผมที่นี่นะครับ
อ๋ออ๋อ นี่นี่เอง ไล่ไล่ไล่
แล้วอาม่าเป็นอะไรเหรอครับ เห็นถามหาหมอคนก่อน แปลว่าอาม่าจะต้องมาหาหมอบ่อยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว อาม่าชอบปวดหัวน่ะ เลยชอบมาขอยากิน เขาเรียกว่าอาการอะไรนะ
ฟังจากอาการ น่าจะเป็นไมเกรนนะครับ
อ่าใช่ใช่นั่นแหละ เป็นมานานแล้วไม่หายสักที
คงจะเป็นเรื้อรังสินะครับ งั้นเดี๋ยวหมอจะจัดยาให้นะครับ เออ แล้วลูกหลานอาม่าได้พามาหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่ ลูกหลังอาม่าเขาติดงานกัน ยุ่งมาก อาม่าไม่อยากเป็นภาระเลยมาคงเลียว
อ๋อ งั้นเชิญอาม่าไปรอรับยาที่ช่องจุดรับยานะครับ
ไล่ไล่ขอบใจมากนะหมอ
และแล้วงานตรวจคนไข้ก็เสร็จลง หมอได้ออกมาข้างนอกหลังจากที่อาม่าเดินออกมาไม่นาน แต่ว่าเขากลับไม่พบอาม่าอยู่ที่ไหนเลย อ้าว อาม่าแกไปไหนไวจัง วันต่อมา อาม่าก็มาหาหมอในคิวสุดท้ายเหมือนเดิม อ้าว อาม่า มาอีกแล้วเหรอครับ เมื่อวานเป็นยังไงบ้างครับ อาม่ารับยาไปแล้วหรือยัง
รับไปแล้ว
แล้ววันนี้อาม่ามีธุระอะไรเหรอครับ ยามันน่าจะอยู่ได้สองอาทิตย์นี่
อ๋อ พอดีวันนี้อาม่าไม่ได้ปวดหัว อาม่าปวดท้องอ่ะ
อ๋อ ปวดท้องเหรอครับ
ใช่ใช่ น่าจะกินของผิดอะไรสักอย่างหนึ่ง ท้องอาม่าไม่ค่อยรีมานานแล้ว ถ้ากินของผิดมันจะมีอาการน่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นผมจะจัดยาแก้ปวดท้องกับแก้อาการท้องเสียให้นะครับ
นั่งแหละนั่งแหละดีเลย ขอบใจมากนะ ว่าแต่ว่าคุณหมอหล่อแบบเนี้ย มีลูกมีเมียหรือยังเนี่ย
อ๋อ ยังไม่มีครับ
แหมแหมแหมน่าเสียดายนะ ถ้าอาม่ายังสาวคงจะจีบคุณหมอไปแล้ว <laughs>
และหลังจากออกนอกห้อง อาม่าก็หายไปเช่นเดิม หลังจากนั้น อาม่าก็มาที่โรงพยาบาลทุกวัน พร้อมกับอาการป่วยที่ต่างกันออกไปในแต่ละวัน อ้าว อาม่า
วันนี้อาม่าท้องผูกนะถ่ายไม่ออกเลย พอดีอาม่านอนไม่หลับอ่ะ คุณหมอมียานอนหลับให้อาม่าไหม วันนี้อาม่ารู้สึกชาตามเนื้อตามตัวไม่รู้เป็นอะไร หมอจัดยาให้หน่อยสิ
และอาม่าก็หายไปหลังจากออกมานอกห้องเช่นเดิม ในวันนี้หมอคนก่อนได้กลับมาเยี่ยมที่โรงพยาบาล เขากำลังคุยกับเพื่อนที่เป็นพยาบาลอยู่ คุณหมอคนใหม่จึงเดินไปร่วมวงสนทนาด้วย อ้าว คุณหมอคนใหม่ เป็นยังไงบ้างครับ อ๋อ ทุกอย่างก็โอเคครับ แต่ว่าก็มีเรื่องแปลกๆอยู่บ้าง เรื่องแปลกอะไรเหรอครับ พอดีมีอาม่าคนหนึ่งเข้ามาโรงพยาบาลเกือบทุกวันเลยนะครับ แล้วทุกวันแกก็จะมีอาการป่วยต่างกันเสมอ แล้วแกก็ชอบมาขอยา นอกจากนั้นเหมือนแกจะใส่ชุดเดิมมาตลอดเลยนะครับ เป็นชุดกี่เพ้าจีน สีน้ำตาล
ฮะ จริงเหรอคะคุณหมอ แต่ว่าทางแผนกยาของเราเหมือนจะไม่มีคนลักษณะแบบนั้นมารับยาเลยนะคะ
อ่ะ จริงเหรอครับ ว่าแล้วว่าต้องโดนหลอก โดนคนสูงอายุแกล้งซะได้ เออนี่คุณแพท ผมขอคุยกับหมอคนใหม่ส่วนตัวหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เฮ้ย นี่อาม่าคนนั้นก็มาหาคุณเหมือนกันใช่ไหม ครับ อ่า จริงด้วย เหมือนเธอจะเคยมาหาคุณหมอใช่ไหมครับ เพราะว่าเห็นเธอถามหาคุณหมออยู่ ใช่ แต่ว่าคุณอย่าเพิ่งตกใจในสิ่งที่ผมจะบอกนะ ฮะ มีอะไรเหรอครับ อาม่าคนนั้น แกเสียไปแล้วเมื่อหลายเดือนก่อน ฮะ ช่วงที่ผมเป็นหมอ อาม่าคนนี้ได้เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลด้วยโรคเบาหวานรุนแรง แกมาบ่อยจนสนิทกับผมและก็คนในโรงพยาบาล โดยเฉพาะกับผม เพราะว่าผมคือคนที่คอยจัดยาให้กับแก และก็ชวนแกคุยประจำเลย แต่ว่าวันหนึ่ง แกก็มีอาการชัก แล้วก็หมดสติ ทางบ้านก็เลยพาตัวแกมาที่โรงพยาบาล แต่ว่าน่าเสียดาย ที่สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตในที่สุด หลังจากนั้นวิญญาณของเธอก็ยังไม่ไปไหน คอยแวะเวียนมาหาผมอยู่เสมอ ในช่วงที่คิวตรวจสุดท้าย ตอนแรกผมก็กลัว แต่ก็จำใจต้องทำงาน แต่ว่าเมื่อหลายครั้งเข้า ผมก็เริ่มทำใจได้ แล้วก็คอยคุยเล่นกับวิญญาณของแก แก้เหงา คุณไม่ต้องกลัวหรอก แกน่ะมาดี ไม่มีพิษภัยกับใครหรอก <laughs> หลังจากรู้ความจริง หมอคนใหม่ก็รู้สึกช็อกไปสักพัก แต่ก็จำต้องทำหน้าที่ต่อไป เขาเริ่มเข้าใจสถานการณ์มากขึ้น หมอคนใหม่ได้เจออาม่าอีกครั้ง แต่เขากลับทำใจและไม่กลัวแล้ว เพราะคิดว่าวิญญาณของแกคงเหงาและต้องการเพื่อนคุยเท่านั้น ทั้งคู่จึงคุยกันในตอนคิวสุดท้าย เพื่อจะได้ไม่รบกวนคนป่วยคนอื่นๆ